กราบนมัสการข้าหลวงปู่ที่เคารพ พอดีลูกมีเรื่องอยากจะถามหลวงปู่ คือว่า ศิลปินเดี่ยว หรือดาราที่ดังๆที่มีคนติดตามเยอะแยะมากมายก่ายกอง นี่เป็นเรื่องที่ดี ที่ เขามีหน้ามีตาทางสังคม หรือว่า ก็ต้องมาชดใช้กรรมคะ
อ้าวตอบตัวคำหลังนี่ตัวเองพูดนี่นะแสดงว่ามีปฏิภาณไหวพริบพอรู้อยู่ว่าเขาจะต้องมาใช้หนี้กรรมการร้องไพเราะเพราะพริ้งมันเป็น เทวดานรก
หาสะ
หลงว่าเป็นเทวดาแต่ที่จริงเป็นสัตว์นรก นี่แรงนะพูดแล้วแรง นักร้องเด่นๆดังๆอะไรพวกเนี้ย แล้วอาตมาก็เดินทางมาทางร้องนะด้วยนะมีเพื่อนนักร้อง แต่ก็ตายไปจากกันไปเกือบหมดละเพื่อนนักร้องก็ ที่ยังเหลืออยู่นี่ ก็มี สนิทบ้างแต่ก็ ตอนหลังเนี่ยอาตมาตำหนิ ก็เลยห่างๆเจนๆดีไม่ดีไม่ชอบใจเลยบางคนไม่ชอบใจอาตมาเลยเพราะอาตมาไปตำหนิหนักด้วยตำหนิเป็น สัตว์ สนิทเป็นผู้ที่ยังไม่พ้นความเป็นสัตว์ เป็นเดรัจฉานวิชาเป็นผู้ที่ไม่บรรลุธรรม เพราะว่ามันร้องเป็นโลกโลก ร้องเป็นเพลง ไม่ใช่เป็นโลกุตระไม่ใช่เพลงโลกุตระซึ่งอาตมาแบ่ง ศิลปะไว้5ขั้น ลามกราคะสาระธรรมะ
โลกุตระ
โลกุตระ ลามกราคะสาระ ธรรมะ โลกุตระแบ่งไว้5ขั้น ขั้นลามกนะมันก็คงเข้าใจกันละ นะเพลงลามก มันก็มีอยู่อาตมาไม่เคยแต่งเพลงลามกลามก ราคะก็มีบ้างตอนที่หลงลิงลมอมก็พองอยู่ที่พูดผ่านไปเมื่อกี้นี้ นี่ก็อาย อายก็เก็บ เพลงราคะเรื่องรักเรื่องใครเรื่องเกี่ยวกับหญิงกับชาย นะอะไรพวกนี้เรื่องเพศเรื่องกามเรื่องพวกนี้ มันก็ ไม่ดีอ่ะ นะไม่ดีอ่ะ ก็จัดว่าเป็นอาตมาไม่ถือว่าเป็นศิลปะ ลามกราคะไม่ถือว่าเป็นศิลปะ พอมาเป็นสาระ สาระกับศิลปะต่างกันอย่างไร สาระคือสาระแท้ๆเรียกเต็มๆด้วยภาษาเขาเรียกว่าสารคดี สารคดี เป็นเนื้อแท้ๆของสาระมันไม่มีรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอะไรมาเป็นองค์ประกอบประเทืองเลย เรียกว่ายาสดสดขมขมขืนขืนยากยาก ไม่มีน้ำตาลสักนิดหุ้มไว้ไม่มีกลิ่นไม่มีสีอะไรหลอกให้กินเลยยาแท้ๆเลย สาระ เนื้อสดสดเลย มัน น่ากลัว คนไม่อยาก จะใกล้เพราะงั้น ศิลปะจึงจำเป็นต้องมีสุนทรียศิลป์ สารศิลป์นั่นก็อย่างหนึ่ง เอาละจะเรียกว่าศิลปะอนุโลมสาระเป็นศิลป์ เนื้อแท้ สารคดีไม่ใช่สารศิลป์ ไม่ใช่ศิลปะ ถ้าศิลปะต้องมีคู่ ต้องมีสุนทรียะคู่เข้าไปด้วย ถ้าไม่มีสุนทรียะเลย ไม่ใช่ศิลปะ จึงแยกเรียกว่าสารคดี สารคดี เพราะงั้นถ้าจะมีเป็นศิลปะ ต้องเหยาะสีเหยาะน้ำตาลเหยาะกลิ่นเหยาะรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส เข้าไปนิดๆแต่อย่าให้เป็นหลงรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ต้องคงสาระ คงแก่นแท้ของ เนื้อคุณธรรมเอาไว้ให้เป็นหลักอย่าให้ไป เอา ยานี้ไปกินแล้ว มีแต่น้ำตาลหุ้มคนเด็กก็หลงกินน้ำตาลพอเข้าถึงเนื้อยาเขาปริ้นทิ้งเลย ต้องเป็นแต่เพียงพอฉับฉาบพอ สาระต้องมากกว่าสุนทรียะ อย่าไปให้สุนทรียะมากกว่าสาระ ถ้าสุนทรียะมากกว่าสาระคนติด บันเทิงเริง รื่นเริงบันเทิงเริงรม กลายเป็นเรื่องโลกโลกไปหมด ต้องเอาแก่นแท้เนื้อหาเป็นหลักแล้วมีพวกนี้พอสมควร นิดหน่อย น้อยเท่าไรได้ดีมากเท่านั้น แต่ต้องมีจึงเรียกว่าศีล ศีลต้องมีสองอย่างสุนทรียศีลกับสารศีล อย่างเดียวสาระไม่มี สุนทรีเลย ก็เรียกสารคดี มีแต่สุนทรีเลยไร้สาระหรือสาระน้อยเกินก็ไม่เรียกศีล ก็เรียกว่า เป็นพวกมอมเมา ให้ไปติดคนก็ติดแต่เรื่องสุนทรียะ สุนทรียะแปลว่าอะไรสุนทรียะแปลว่าบันเทิงเริงรม สนุกสนานเพลิดเพลินไป ยิ่งหาสาระมิได้ นั่นแหละ สุนทรีแท้ เรียกว่าขิทธาปโทสิกะ ขิทธาแปลว่าบันเทิงเริงรมรื่นรม มีความบันเทิงเริงรมเป็นโทษของจิตใจเรียกว่าขิทธาปโทสิกะ จึงเรียกว่าเทวดาขิทธาปโทสิกะคือเทวดานรก เทวดาติดลื่นเริงบันเทิงใจ หรือเรียกว่า เทวดาปหาสะ เทวดาติด ยึดในเรื่องรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส แล้วก็หลงติดอยู่งั้นน่ะ บันเทิงเริงรมด้วย ทางปากกวลิงกราหาร นี่เนียนมากเลย บันเทิงเริงรมอยู่ด้วยรูป ด้วยแต่ละอย่าง ด้วยรสเฉยๆด้วยกลิ่น ด้วยเสียง ด้วยสัมผัส อะไรนี่มันก็ยัง ถ้ามารวมกันมากๆเข้า4อย่าง5อย่างครบ ก็เรียกว่า มืดเลยติดรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสทั้งหมด นะ เพราะผู้ที่ยังติดรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอยู่ ก็ถือว่ายัง ติดยึด ยังเป็นโลกี ยังใช้ไม่ได้ นะ
ครับผม
อาตมาว่าจะไล่ไปตามพระไตรปิฎกพรหมชาลสูตรไปเรื่อยๆเข้าไปหาศีลเข้าไปหาอธิจิตเข้าไปหาอะไรนี่นะ ยังไม่เข้าเลยขี่ม้ารอบค่ายอยู่ไป